สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้น ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1กับ/2นะครับ ที่ผ่านมาเราได้เรียนการเขียนโปรแกรมนะครับโดยใช้เงื่อนไขการทำซ้ำซึ่งเงื่อนไขการทำซ้ำนี้จะมีคำสั่งอยู่2คำสั่งเราได้เรียนคำสั่ง for นะครับแล้วการประยุกต์ใช้งานคำสั่ง for กับตัวแปรนะครับหรือข้อมูลชนิด list กันแล้ววันนี้เรามาดูคำสั่ง while อีกหนึ่งคำสั่งครับ ซึ่งคำสั่ง while จะแตกต่างกับคำสั่ง for อย่างไร เรามาเรียนรู้กันพร้อมกันเลยนะครับเริ่มต้นก่อนครับคำสั่ง while ข้อแตกต่างข้อที่1คือ ตัวแปรที่จะใช้รับค่าหรือตัวแปรที่จะใช้นับค่านะครับเราจะต้องประกาศและกำหนดค่าให้กับตัวแปรก่อนซึ่งจะแตกต่างกับคำสั่ง for นะครับซึ่งไม่ต้องประกาศตัวแปร นะครับ เริ่มต้นครับ เราจะใช้ตัวแปรใดก็ได้นะครับซึ่งในตัวอย่างแล้วก็เป็นที่นิยมเขาจะใช้ตัวแปร i นะครับครูก็ประกาศตัวแปร i ครับกำหนดค่าเท่ากับ0นะครับหลังจากนั้นครับก็พิมพ์คำสั่ง while แล้วก็กำหนดเงื่อนไขครับ น้อยกว่า 10 แล้วจบด้วยโคลอน มันจะคล้ายกับคำสั่ง for ตัวนี้ครับ for i in range 10 แบบนี้นะครับ ทำไมคำสั่ง for ตัวแปร i ที่ถูกเรียกใช้ครับไม่ต้องประกาศหรือกำหนดค่ากับตัวแปรเพราะคำว่า in ครับ i in range 10 นะครับมันก็เป็นการกำหนดค่าให้กับตัวแปร i แล้ว ซึ่งตัวคำสั่งตัวนี้ครับเนื่องจากตัวแปร range 10 นะครับซึ่งเป็นชนิด range เนี่ยมันมีค่าตั้งแต่0ถึง9นะครับพอคำสั่ง i in นี้หมายความว่าให้เอาข้อมูลที่อยู่ใน range 10 ครับ ไป กำหนดค่าให้กับตัวแปร i นะครับหลังจากนั้นครับเรากด enter ลงมานะครับเราก็ print นะครับใช้แสดงค่าที่ตัวแปร i เก็บไว้นะครับ แต่ตัว while ครับคำสั่ง while เนื่องจากว่าค่า i เรากำหนดค่าเป็น0ใช่ไหมครับเราจะต้องมีบรรทัดนะครับที่เพิ่มค่าให้กับตัวแปร i ด้วยนะครับ i เท่ากับ i บวก1นะครับทำไม for i in range 10 ครับไม่ต้องกำหนดเนื่องจากข้อมูลชนิด range ครับมันเป็นช่วงของข้อมูลตั้งแต่0ถึง9ก็คือก่อนถึง10ใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มขึ้น อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่คราวนี้ครับตัว while ครับมันไม่มีคำสั่งในการเพิ่มค่าเราจะต้องเพิ่มค่าแบบนี้นะครับ ครูรันดูนะครับมันก็จะกลายเป็น0ถึง9ถ้าเราไม่มีบรรทัดนี้ครับสมมติว่าครู คอมเมนต์บรรทัดนี้ไว้นะครับ แล้ว run มันก็จะกลายเป็นการวนลูปไม่รู้จบ เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกำหนดค่า i เป็น0ครับ0น้อยกว่า10เงื่อนไขเป็นจริง print i วนซ้ำค่า i ก็ยังเป็น0เหมือนเดิมนะครับมันก็จะวนลูปไม่รู้จบนะครับฉะนั้นครับเราจะต้องมีการเพิ่มค่าตัวแปร i แบบนี้ด้วยนะครับซึ่งในบรรทัดที่4การเพิ่มค่าให้กับตัวแปร i ครับ วิธีการทำงานของมันนะครับหรือวิธีคิดนะครับนักเรียน เครื่องหมายเท่ากับครับแบ่งซ้ายมือขวามือ ถ้าเจอรูปแบบของคำสั่งแบบนี้ครับ ให้ทำงานในฝั่งขวามือของเครื่องหมายเท่ากับก่อนก็คือเอาค่าที่ตัวแปร i เก็บไว้มาบวกกับ1ก่อน เมื่อเอาค่าที่ตัวแปร i นะครับ เริ่มต้นครับ i บวก1ก่อนนะครับ แล้วได้ผลลัพธ์นะครับ ไปเก็บไว้ในตัวแปร i นะครับเช่น i มีค่าเท่ากับ0ใช่ไหมครับ0บวก1เป็น1เก็บค่าไว้กับตัวแปร i ตัวนี้ครับ ตรงนี้หมายความว่า i เท่ากับ0นะครับต่อมาครับ คราวนี้ถ้า i เป็น10 10บวก1เป็น11ใช่ไหมครับเมื่อ10บวก1เป็น11มันก็มีค่าเท่ากับ i เท่ากับ11แบบนี้นะครับ ครูเขียนอธิบายแบบนี้นะครับ นะครับ พอ มันจะทำ0 1 2 3 4 6 7 8 9เมื่อถึง9ครับบรรทัดที่3แสดงเลข9 9บวก1เป็น10เก็บไว้ในตัวแปร i ตอนนี้ตัวแปร i มีค่าเท่ากับ10วนมาทำในบรรทัดที่2 10น้อยกว่า10เงื่อนไขเป็นเท็จกระโดดออกจากเงื่อนไข ใน คำสั่ง while นะครับ ก็มาทำงานในบรรทัดที่5เนื่องจากบรรทัดที่5ไม่มีคำสั่งมันก็จบโปรแกรมนะครับคราวนี้ครูจะเขียนคำสั่งนะครับตัวนี้ถ้าออกจากลูปให้แสดงคำว่า end โปรแกรมนะครับแบบนี้ ลองรันใหม่นะครับเห็นไหมครับพอถึงค่าปุ๊บก็จบ end โปรแกรม เรามาดูการทำงานครับ แบบทีละสเต็ปนะครับ ให้นักเรียนสังเกตตัวนี้นะครับ หน้าต่างด้านล่างสุดนะครับอยู่ตรงกลางผลลัพธ์ของการกระทำของแต่ละคำสั่งอยู่ขวามือนะครับเริ่มต้นครับมาทำงานในบรรทัดที่1 เมื่อทำงานบรรทัดที่ 1 เสร็จ มันก็จะประกาศตัวแปร i นะครับ จองพื้นที่ในหน่วยความจำแล้วกำหนดค่าให้ตัวแปร i มีค่าเท่ากับ 0 มาทำงานในบรรทัดที่ 2 พอทำงานในบรรทัดที่ 2 ครับ i มีค่าเป็น 0 เงื่อนไขเป็นจริง เห็นไหมครับ เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ ก็มาทำงานในบรรทัดที่ 3 บรรทัดที่ 3 ทำงานในบรรทัดที่ 3ปุ๊บจะแสดงเลข 0 ค่าที่ตัวแปร i เก็บไว้ พอมาถึงบรรทัดที่ 4อ้าวทำงานในบรรทัดที่ 4 0บวก1เป็น 1 ใช่ไหมครับ i เท่ากับ 1 ตอนนี้ค่า i มีค่าเท่ากับ 1 เปรียบเทียบอีกนะครับ เงื่อนไขก็ยังเป็นจริงนะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง มันก็จะแสดง step ไปเรื่อยๆนะครับ ดูนะครับ step ไปเรื่อยๆนะครับ ดูบรรทัดสีฟ้านะครับ ค่า i เป็น 4 แล้วนะครับ เพิ่ม 6 แสดง 6 แสดง 7 แสดง 8 พอแสดง 9 นะครับ9น้อยกว่า 10 เงื่อนไขยังเป็นจริงไหมเป็นจริง แสดงเลข 9 นะครับ 9บวก 1 เป็น 10เป็น 10 ตรงนี้นะครับ i มีค่าเท่ากับ 10 เปรียบเทียบ 10 น้อยกว่า 10 เงื่อนไขเป็นจริงไหมเป็นเท็จเป็นเท็จจะกระโดดไปทำงานในบรรทัดที่ 5 ทันทีนะครับเราแสดง end โปรแกรมนะครับแบบนี้นะครับ นั่นคือการใช้คำสั่ง while นะครับ เปรียบเทียบกับคำสั่ง for คือ for i in range 10 นะครับ จากคำสั่ง for ใช่ไหมครับ เราสามารถกำหนดค่าเริ่มต้น กำหนดค่าก่อนสิ้นสุด แล้วก็กำหนดนะครับ ระดับการเพิ่มขึ้นครั้งละเท่าไหร่ หรือลดครั้งละเท่าไหร่ได้นะครับ ถ้านักเรียนจำได้เช่นนะครับ ถ้าเป็น range 10 ก็คือเริ่มต้น 0 ถึง 9 นะครับ ก่อนถึง 10 ถ้าอยากจะให้เริ่มต้นที่ 1 เราบอก range นะครับวงเล็บเปิด 1 คั่นด้วยเครื่องหมายคอมมาใช่ไหมครับ10 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเป็น while ทำไง while เราก็กำหนดตัวนี้เลยครับ นี่ก็คือนะครับ ค่าเริ่มต้นนะครับ ประกาศตัวแปร i กำหนดค่านะครับ เริ่มต้นเท่ากับ 1นะครับ คราวนี้ครูปลดตัวนี้นะครับ แล้วลองรันดู เห็นไหมครับ มันก็นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นะครับ เงื่อนไขนะครับ ถ้าอย่างนี้ครับ ถ้าเริ่มต้นที่ 5 ถึง 15 แบบนี้ เราก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ 5 นะครับ 15 ใช่ไหมครับ เราก็กำหนดตรงนี้ นะครับ ก็เห็นไหมครับ มันก็เริ่ม 5 6 7 8 9 ใช่ไหมครับ ถึง 14 ก็คือก่อนถึง 15 อันนี้ก็ i น้อยกว่า ถ้าจะให้ตรงกับ 15 เลยกำหนดได้ไหม ถ้า range ไม่ได้ครับ ถ้า range 5 15 เริ่มต้นที่ 5 ครับ แล้วก็ก่อนถึง 15 แต่ถ้าเราอยากจะได้ 15 เป๊ะๆ เราก็ใช้เงื่อนไขโดยการกำหนด การเปรียบเทียบคือน้อยกว่า แล้วก็เท่ากับแบบนี้นะครับ ลองรันใหม่นะครับ ข้อแตกต่าง 2 ตัวแล้วนะครับ ต้องประกาศตัวแปร i กำหนดค่า for ไม่ต้องเพราะ i in range อยู่แล้วนะครับ ตัว range ครับสามารถกำหนดค่าเริ่มต้นแล้วก่อนถึงได้นะครับ ส่วนคำสั่ง while เรากำหนดเงื่อนไขครับ เราสามารถกำหนดให้ถึงเลยก็ได้เช่น นะครับ อยากจะให้ถึง 15 ก็ ใส่เครื่องหมายเปรียบเทียบคือน้อยกว่าเท่ากับ 15 แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเพิ่มขึ้นเช่น 5, 15อ้าว เพิ่มขึ้นครั้งละ 5 แบบนี้นะครับ เราก็กำหนดตรงไหน 5 ตัวนี้แล้วนะครับ 15 ก็คือตัวนี้นะครับ ก่อนถึง 15 แล้วเพิ่มขึ้นครั้งละ 5 บรรทัดที่ 4 เลยครับ เราก็บวกขึ้นครั้งละ 5 นะครับ แบบนี้ อ้าวลองรันนะครับ เห็นไหมครับ มันก็นับ 50 พอถึง 15 ใช่ไหมครับ 15 มันน้อยกว่าเท่ากับ 15 เงื่อนไขเป็นเท็จมันก็ไม่แสดงผล มันก็ไปบรรทัดที่ 5 เลยนะครับอ้าวครูเปลี่ยนนะครับ ตรงนี้จะให้ไกลๆหน่อยครูตรงนี้ 50 นะครับ ตรงนี้ก็เป็น 50 นะครับเห็นไหมครับ 50 15 20ถ้าจะให้แสดง 50 ด้วย ก็ต้องเป็นน้อยกว่าเท่ากับนะครับ แบบนี้ นั่นคือคำสั่ง while นะครับ นอกจากตัวนี้แล้วครับ จะมีการประยุกต์ใช้ เงื่อนไข if ครับ ร่วมกับคำสั่ง while ด้วยเป็นลักษณะของการเบรกนะครับ ซึ่งลักษณะของการเบรกครับ เราสามารถใช้ เงื่อนไขทำซ้ำ แล้วก็ซ้อนเงื่อนไขแบบปกติลงไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นครับ ครูอยากจะเพิ่มคำสั่งว่า ตอนนี้เงื่อนไขมันทำงานครบแล้วนะครับครู enter ลงตรงนี้ครูใช้ if ครับ ถ้านักเรียนจำได้ if แล้วตามด้วยเงื่อนไขใช่ไหมครับอ้าว i เปรียบเทียบว่าเท่ากันหรือไม่ก็ใช้เท่ากับเท่ากับใช่ไหมครับอ้าว i เท่ากับเท่ากับ 50 แล้วก็นี้ print นะครับ แบบนี้ end while loop ภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับปึ๊บ ครูกดรัน เห็นไหมครับ ดูดีนะ พอ 45 ใช่ไหมครับ ดูดีนะครับ 45ปึ๊บแสดง 45 พอขึ้นมา 50 ใช่ไหม 50เห็นไหมครับ ถ้าเป็นแบบนี้เราจะแก้อย่างไรนะครับ ตัวนี้ครับ เพื่อให้สอดคล้องกับ for i in range นะครับแบบนี้ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดี ดูดีๆนะครับแล้วถ้าอย่างนี้ เป็นยังไง นะครับ ย้ายนะครับย้าย ดูนะ เห็นไหมครับโชว์50ได้ด้วยนะครับ นี่คือคำสั่งที่ใช้ในการ เบรกนะครับหรือ นะครับ เราจะประยุกต์ใช้นะครับก็ได้ตัวนี้ครับมันก็ไม่มีความหมายอะไรในการเบรกนะครับเพียงแต่ว่าใช้ลักษณะของเงื่อนไขคำสั่งในการตรวจสอบว่าพอถึง50ครับให้บอกว่ามันจบละก่อนที่จะออกจาก loop นะครับบอก end while loop นะครับแล้วก็ end program นะครับถ้าจะใช้ลักษณะของการเบรกครับเช่นนะครับตัวนี้ นะครับ เราอยากจะให้ถึงแค่35นะครับดูให้ดีนะครับมาครูปุ๊บ35แบบนี้นะครับ แล้วครูก็บอกว่าเบรก แบบนี้นะครับ นะฮะดูให้ดีนะครับ ถ้าเป็นในลักษณะนี้ มันจะ ทำงานไม่ครบ50นะครับ พอถึง35มันก็จะเบรกนะครับแบบนี้ซึ่งเขาจะประยุกต์ใช้งานกับ การกดนะครับคำสั่งนะครับ ให้หยุด ซึ่งคำสั่งในการทำซ้ำแบบนี้ครับ มันก็สามารถที่เราจะเขียนหรือออกแบบโปรแกรมครับ เช่นทำซ้ำไปเรื่อยๆครับตรวจสอบไปเรื่อยๆ ตรวจสอบไปเรื่อยๆจนกว่าจะถูกสั่งให้หยุดเป็นต้นนะครับ ถ้าเป็นแบบนั้นจะทำยังไงนะครับ เริ่มต้น i เป็น0นะครับแบบนี้อันนี้ครูลบที่ไม่เกี่ยวนะครับก่อน แล้วเงื่อนไขครับแทนที่เราจะใส่เงื่อนไขแบบนี้เราก็เปลี่ยนเป็นครับ แบบนี้ครับตัวแปร i เราไม่ใช้นะครับเดี๋ยวนักเรียนสับสน นะครับ นะเดี๋ยวเพื่อให้เห็นชัดเจนแบบนี้ดีกว่าครับ ถ้าเราต้องการออกแบบโปรแกรมนะครับทำซ้ำโดยใช้คำสั่ง while เป็นคำสั่งที่ วนลูปไม่สิ้นสุดนะครับจนกว่าจะมีการขัดนะครับจะทำอย่างไรเอาครูประกาศตัวแปร i ครับมีค่าเท่ากับ0ใช้คำสั่ง while ครับแตกต่างตรงนี้ครับเงื่อนไขเราไม่ต้องกำหนดเงื่อนไขโดยอ้างถึงตัวแปร i เรากำหนดนี้ครับ true นะครับ เงื่อนไขเป็นจริงตลอดเวลา เริ่มต้นครูบอก print นะครับค่าที่ตัวในตัวแปร i ก่อน แล้ว i บวก 1นะครับ แบบนี้แล้ว ครูบอกว่าเบรกตอนไหนเบรกตอน i นะครับ มากกว่า 100นะครับ แล้วก็เบรก แบบนี้นะครับ โดยดีนะครับครูกดรัน เห็นไหมครับมันก็เบรกแบบนี้ได้เช่นกันนะครับซึ่งการประยุกต์ใช้ในลักษณะนี้ครับ เรามีโปรแกรมนะครับที่ทำงานตลอดเวลาตรวจสอบตลอดเวลา ยกตัวอย่างเช่นนะครับ โปรแกรมทำงานตลอดครับเป็นโปรแกรมที่ ทำงานอยู่เบื้องหลังทำงานตลอดทำงานจนกว่าจะมีการกดยกเลิกนะครับซึ่งมันก็จะประยุกต์ใช้งานกับการรับค่านะครับเช่น Ctrl C Ctrl X นะครับ ซึ่งเงื่อนไขก็ทำงานตลอดเวลาครับทำงานไปไม่รู้จบเลยครับทำงานไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าจะมีการกด ปุ่มเบรก แบบนี้เป็นต้นนะครับซึ่งคำสั่งเบรกครับครูขอละไว้ก่อนคำสั่งเบรกที่ใช้กับแป้นพิมพ์นะครับแต่ส่วนคำสั่งเบรก ที่เป็นตัวเบรกโดยเขียนโค้ดนะครับทำงานในบรรทัดที่ 6 ครับพิมพ์ BREAK แบบนี้เลยนะครับก็จะเป็นเบรกนะครับนี่ก็ได้เหมือนกันถ้าเป็นลักษณะนี้ครับมันก็เหมือนกับ ตัวคำสั่ง for นะครับ for i in range นะครับ100คล้ายๆกันครับคล้ายๆแบบนี้นะครับเพียงแต่คำสั่งหยุดครับมาใช้ตรงนี้แทนนะครับเงื่อนไขเป็นจริงตลอดเวลานะครับแบบนี้ นี่คือการใช้งานคำสั่ง while นะครับ วิชาการเขียนโปรแกรมครับจะมีเนื้อหาที่ซับซ้อนมากกว่านี้มีทั้งการใช้ฟังก์ชันครับ แล้วก็การทำงานกับไฟล์นะครับแต่ในชั้นเรียนนี้ครับการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นนะครับตั้งแต่เริ่ม รู้จักโครงสร้างโปรแกรมนะครับรู้จักข้อมูลชนิดข้อมูลการใช้ตัวแปรการประกาศตัวแปรตัวดำเนินการคำสั่งในการแสดงผลรับค่าคำสั่งเงื่อนไข if นะครับเงื่อนไขทางเลือกหลายทางเลือก if else if นะครับ แล้วก็การทำซ้ำทั้ง for ทั้ง while นะครับ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นครับชั้นม.5/1 กับ 5/2 ครูจะหยุดเนื้อหาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปสรุปนะครับ เดี๋ยวครูจะทำคลิปสรุปด้วยนะครับวันนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ